สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสร้างชาติโปร่งใสสร้างไทยซื่อตรงครับรายการนี้เป็นรายการที่ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนและบริษัท True Vision จำกัดมหาชนได้ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างและก็แนะนำในสิ่งดีๆให้กับคนในสังคมนะครับ ในตอนที่แล้วผมได้เล่าให้ฟังถึงเรื่องของการจัดกิจกรรม1ปีของแผนความซื่อตรงแห่งชาติซึ่งองค์กรเครือข่าย 22 องค์กรได้มาร่วมกันทำ ในสิ่งที่เราได้พูดกันไปแล้วก็คือเรื่องของแผนความซื่อตรงแห่งชาติกับการพัฒนาประเทศนะครับซึ่งท่านวิทยากรที่มาจาก ทางภาคการเมืองและภาคราชการประจำก็ได้เล่าให้ฟังแล้วว่าสิ่งที่จะต้องทำนั้นเราจะต้องมีความซื่อตรงต่อหน้าที่และมีความซื่อตรงต่อบุคคลทั่วไปก็คือประชาชนนั่นเองนะครับในวันนี้ทางรายการได้มีอีกส่วนหนึ่งครับที่เป็นกิจกรรมที่จัดในตอนบ่ายในเรื่องของแผนพัฒนาความซื่อตรงกับการพัฒนาองค์กร ซึ่งเราได้เชิญองค์กรเครือข่าย 4 แห่งนะครับในจาก 22 องค์กรนั้นเข้ามาคุยกันว่าใน1ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยเขาได้นำแผนพัฒนาความซื่อตรงไปใช้อย่างไรบ้างนะครับหน่วยงานแรกก็คือสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับหน่วยที่2คือสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ส่วนที่3ก็คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและสำนักงานที่4ก็คือ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับและส่วนสุดท้ายก็คือท่าน รักษาการผู้บัญชาการศูนย์คุณธรรมจะมาเล่าให้ฟังในส่วนของการขยายผลไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขอเชิญท่านผู้ชมรับชมได้ครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับที่ วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมกันเสวนานะครับในเรื่องแผนความซื่อตรงแห่งชาติกับการพัฒนาองค์กรนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วคงจะไม่ใช่เฉพาะเรื่องการพัฒนาองค์กรแต่คงจะเป็นการพัฒนาทุกระดับทุกภาคส่วนไปถึงบุคลากรด้วยนะครับ ก็คือผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยที่อาจารย์พลเดชได้พูดถึงนะครับว่าก็มีหน้าที่ในเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินการเกี่ยวกับจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา 279 280 เนี่ยนะครับ นั่นก็คืออะไรฮะก็คือหมายความว่าจะต้องไปตรวจสอบนะครับว่าหน่วยงานหรือว่าบุคคลต่างๆเนี่ยได้มีการฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือไม่อย่างไรนะครับ หน่วยงานต่างๆจะต้อง จัดทำประมวลจริยธรรมนะครับซึ่งจะต้องมีการระบุไว้ว่ามีประเด็นไหนบ้างที่จะต้องทำนะครับมีกลไกการบังคับใช้แล้วก็มีบทลงโทษนะครับผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะไปตรวจตามนั้นนะครับว่าได้มีการฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมหรือไม่อย่างไรซึ่งในช่วงที่ผ่านมาท่าน ทั้งหลายที่ตามข่าวอยู่ก็คงจะเห็นว่าทางผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยก็ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับใน บริบทเรื่องนี้ค่อนข้างมากนะครับ อย่างไรก็ตามไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการตรวจสอบอย่างเดียวนะครับยังมีเรื่องของการที่จะต้องส่งเสริมนะครับ เรื่องของการส่งเสริมหรือการป้องกันเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆกับว่า ป้องกันเหตุนะครับตั้งแต่ต้นเหตุเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นภาคีเครือข่ายหรือในฐานะที่เป็นองค์กรที่มีหน้าที่นี้โดยตรงเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับองค์กรภาคส่วนต่างๆซึ่งผมขอจะยกตัวอย่างสัก 2-3 ประการที่เราได้ดำเนินการลงไปทำนะครับ อันแรกที่ได้ทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ล่าสุดเพิ่งมีการสัมมนาไปก็คือการร่วมมือกับทางจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็ศูนย์คุณธรรม แล้วก็ ทางผู้ตรวจการแผ่นดินและก็สถาบันสี่แยกอินโดจีนเนี่ยนะครับในเรื่องของการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนะครับก็ลงไปตรงเนี้ยนะครับที่จะขับเคลื่อนให้มีการดำเนินการเพราะพิษณุโลกก็เหมือนกับเป็นจังหวัดต้นแบบในการที่จะเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมนะครับ นอกจากนี้ก็ได้มีการลงนามร่วมกันของ4องค์กรหลักด้วยกันนะครับก็คือผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับปปช.แล้วก็สถาบันพัฒนา การเมืองนะครับแล้วก็ ในเรื่องของวุฒิสภานะครับ4องค์กรนี้เนี่ยก็ทำ MOU หรือข้อตกลงไว้นะครับก็มีการประชุมหารือกันว่าจะขับเคลื่อนตรงนี้ต่อไปอย่างไรนะครับแต่ที่สำคัญนั่นคือที่เป็นกิจกรรมอันที่ใหญ่ค่อนข้างมากแล้วก็ทำไปเมื่อเดือนเมษายนวันที่3นะครับ3 เมษายน 2555เนี่ยนะครับจัดที่ UN ซึ่งครั้งนั้นเป็นครบรอบ 12 ปีของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับได้มีการยกประเด็นนี้ขึ้นในการที่จะไปขับเคลื่อนนะครับซึ่งวันนั้นพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยได้ มาเป็น ผู้บรรยายพิเศษนะครับก็ได้มีการพูดถึงเรื่องคุณธรรมจริยธรรมไว้อย่างกว้างขวางทีเดียวนะครับ นั่นก็คือหลักๆนะครับที่ผมอยากจะถือว่าเป็นเรื่องของการ รายงานให้ท่านทราบว่าผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยได้ขับเคลื่อนในเรื่องพวกนี้เนี่ยไปแค่ไหนอย่างไรนะครับในขณะเดียวกันเราก็มีการติดตาม นะครับในเรื่องของการทำประมวลจริยธรรม ให้แล้วเสร็จนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยยังมีอีกหลายองค์กรทั้งองค์กรที่ ตั้งขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็องค์กรที่ตั้งมาเก่าแต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จเนี่ยก็จะต้องจัดทำประมวลจริยธรรมอันนี้เป็น บทกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราก็ค่อนข้าง หนักใจพอสมควรนะครับเพราะว่าในรัฐธรรมนูญจริงๆได้กำหนดไว้ว่า